สวัสดีครับทุกคนสิ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือ Chronicles Set Survivor นะครับ ในนี้จะประกอบไปด้วยตัวละครทั้งหมด สิบสอง ตัว และตัวแรกที่เราจะทำสีก็คือ Amado นักเทศผู้เดินทางมาปราบซอมบี้นั่นเอง เรื่องราวประวัติของเขาก็เป็นตัวละครดั้งเดิมของ Zombicide นะครับ เริ่มแรกเลยเราก็จะทำสี เนื้อก่อน นะฮะ โดยใช้สีของ Citadel อีกแล้ว เพราะสีมันใกล้จะแห้งนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ อย่างเดิมเช่นเดิมเลยทุกครั้งถ้าคุณเคยดูคลิปของผม ผมจะใช้สีที่ค่อนข้างที่จะบางเบานะครับ จะไม่ใช้สีหนัก แล้วก็แต้มๆลงไปในบริเวณที่อยากจะทำสี จากนั้นเราจะทำมาสีเสื้อกัน สีของ Amado เนี่ยจะใส่ออกเป็นสีของ เสื้ออะไรลำลองของทหารนะครับ ก็จะออกสีน้ำตาลเขียวนิดนึง ก่อนอื่นเลยเราก็จะผสมสีน้ำตาลกับสีเหลืองเข้าด้วยกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สีเขียวผสมลงไปอีกทีหนึ่งหรือจะใช้สีเขียวที่เป็นเหมือนวอชมาทาก็ได้นะครับ เราก็ทาไปในบริเวณ บริเวณที่เรา อยากจะให้เป็นสี ทีนี้ miniature เนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะเล็กมากรายละเอียดต่างๆอาจจะยังดูไม่ออกนะครับ ผมก็จะทาไปก่อนแล้วกัน ว่า ตรงไหนมันเป็นสีอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง จากนั้นผมจะใช้สีขาว กับสีเทาอ่อนนะครับ ต้องบอกว่ามันจะเป็นสีเทาอ่อน มาทำในส่วนของ กางเกง หรือว่าเสื้อตรงไหนที่อยากจะทำนะครับตัวตัวตัวนี้ detail เขาสุดยอดมาก มองไม่ค่อยจะออกเลยนะฮะ ก็ค่อยเพ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเลยเราจะใช้สีแดงนะครับ มาทำในส่วนบริเวณที่เป็นหมวก หรือตรงไหนที่เป็นสีแดงเราก็ค่อยทำสีนั้นเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ตรงไหนที่เข้าไม่ถึงก็เช่นเดิมครับ ไม้จิ้มฟัน ก็อาจจะช่วยท่านได้นะครับ แต่ถ้ายังถึงอยู่ ยังมือยังแม่นๆอยู่ก็ใช้พู่กัน ได้นะครับ ไม่เป็นไร สีทุกอย่างเราเริ่มทา เป็นพื้นไปก่อน ส่วนพวก layer หรือว่าพวก ไล่สีต่างๆเนี่ยเรามาทำตอนหลังได้นะครับ ก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้แหละ โอเค เราก็จะมาทำเป้กัน นะครับ เป้ผมก็จะใช้สีเทาอ่อนนะครับ สีเทาออกฟ้าๆนิดนึงอ่ะ ทาลงไปให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวผมจะทำการ ย้อมสีของเป้อีกทีหนึ่ง โอเค หลังจากนั้นเราจะมาทำ สีเอาสีเทากับสีดำนะครับ มาผสมกันเพื่อที่จะทำเป็น บริเวณที่ ถุงมือหรือว่าปืนหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นสีดำนะครับ ดำเทา ผมจะไม่ใช้สีดำเลย มันจะทำให้เราดูยาก บริเวณที่เราอยากจะให้เป็นสีดำจริงๆก็เดี๋ยวเราค่อยเติมลงไปอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ ค่อยๆทาทีละนิดทีละนิดนะครับ ค่อยๆให้มันไหลลงไปตามร่องตามอะไร ถ้ามันเกินเราก็ดูดออกได้นะครับ ทาตรงบริเวณทรงผมบ้าง เพราะว่าอามาโดเนี่ยทรงผมก็จะออกเป็นสี ดำแล้วก็ตัดด้วย มีหงอกแซมๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ผมก็จะทำเป็นไฮไลท์ทีหลังก็แล้วกัน แล้วก็แต้มแต้มไป อย่าเยอะนะครับ เพราะว่าสีพวกนี้มันมีความเหนียว มันจะเข้าไปอุด ตันตามร่องทำให้ detail ต่างๆเนี่ยมันหายนะครับ อย่างที่บอกนะครับ พยายามใช้สีที่บางที่สุด ถ้าบางได้ก็ให้ไหลทีละชั้นทีละชั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซ้ำทีละนิดเอา โอเค เราก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงไหนถ้ามันเยิ้มเดินลงมาโดนบริเวณผิวหน้าหรือว่าทำให้ผมดูไม่มีมิตินะครับ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยค่อยๆแต่งและลากไปทีละนิดเติมไฮไลท์ลงไปทีละหน่อยก็ได้นะครับ ไปเหมือนเดิมเราก็จะทำบริเวณ ดวงตานะครับ คิ้ว ของอามาโดนะฮะแล้วก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนั่นแหละ ค่อยๆ จิ้มค่อยๆแต้มลงไปทีละนิดทีละนิดนะฮะ หลังจากเราจิ้มแต่งลงไปแล้วเราก็จะใช้สีแดงผมจะใช้สีแดงนะครับโดยการไหล ให้เป็นเหมือนกับน้ำ มากที่สุดเลย หยดไปบริเวณ ปาก โหนกแก้ม แล้วก็บริเวณ ร่องตานะฮะแบบนี้ เราจะไม่ปล่อยให้แห้งนะครับ เราจะค่อยดูดออกทีละหน่อยทีละหน่อยให้เหลือสีตามร่องตามหลืบนิดๆเอาไว้นะฮะ มันคือมหัศจรรย์ของสีแดงนะครับ มันจะทำให้เราเห็นบริเวณใบหน้าของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น โอเค ต่อไปผมก็จะใช้สีวอชนะครับ วอชสีเทา วอชลงไปให้เกิดเงาบริเวณตรงแขนเสื้อนั่นเอง หรือตามร่องต่างๆนะครับ แล้วเราก็มาเก็บ สีกางเกงกับสีเสื้ออีกทีหนึ่ง ไม่ต้องกลัว พอเราวอชไปแล้วเนี่ย สีมันเปลี่ยนแน่นอน นี้ถ้าเราจะให้เกิดเงาเนี่ย เราก็ต้องทำการเก็บไฮไลท์อีกทีนึงนะครับ นี้ก็จะทำไฮไลท์บริเวณใบหน้านะฮะ โดยการใช้สีที่ต่างกัน แต่อยู่ในโทนเดียวกันนะ บริเวณโหนกที่ขึ้นมาต่างๆนะฮะ เราก็จะแต้มๆไป จมูกมั่ง อะไรมั่ง ถ้ามันเกิน ถ้ามัน เอ่อ เลยไปเราก็ใช้สีเนื้อเดิม อันแรกที่เราทำมาแต้มกบไปได้ไม่เป็นไร เราก็จะมาทำ ย้อมสีเป้อีกทีหนึ่งนะ เป้จะได้ดูแบบเหมือน เก่าๆหน่อย ไม่ใหม่ซะจนเกินไป ออกเป็นสีน้ำตาล แบบสีน้ำตาลผ้าที่ไม่ ไม่เชิงที่จะใหม่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ เป้ที่ถูกผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ โดยการล้างหรือวอชด้วยสีน้ำตาลนั่นเอง รอให้แห้งนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการทำสีเฟรมอลูมิเอ่อเฟรมจักรยานนั่นเอง ก็คือตัวถังของจักรยานนั่นแหละ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นสีส้ม ออกเหลืองๆนิดนึง ทาลงไปบางๆนะครับ เหมือนเดิม ผมจะไม่เน้น ผมไม่ชอบนะครับ เวลาทาสีแล้วมันหนืดๆ หรือว่า เข้มจนเกินไปอะไรแบบนี้ ทาแล้วแห้ง ทาแห้งแบบนี้เสียเวลานิดนึงไม่เป็นไรนะครับ และตรงอื่นที่ต้องการให้เป็นสีดำผมก็จะทาสีดำลงไปเลย หลังจากนั้นเราจะใช้สีส้มเนี่ย ในการทำไฮไลท์ของกระเป๋าเป้อีกทีหนึ่ง ใช้อยู่ไม่กี่สีหรอกครับ ตัวละครตัวหนึ่งอ่ะใช้ สีค่อนข้างที่จะน้อยนะ แต่เราสามารถที่จะผสมสีขึ้นมาเองได้นะครับ อยากได้สีไหนสีไหนแล้วก็ถ้าเราไม่มีเราก็ผสมสีได้นะครับ ใช้สีส้มนี่แหละ ตัดสีไฮไลท์กระเป๋าเป้สักนิดหน่อย เพื่อดูให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บรายละเอียดส่วนต่างๆอีกทีนึงนะ พวก ล้อจักรยานเอ่ย แม็กจักรยานแฮนด์ อะไรพวกนี้เราก็อยากได้สีอะไรเราก็จัดไปเลยครับ ตามทฤษฎี ที่เคยบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือใช้สีบางๆทาเข้าไปทีละหน่อยทีละหน่อยอะไรแบบนี้ อยากจะตรงไหนที่มันเข้าไม่ได้ก็ใช้ไม้จิ้มฟันทาเข้าไป ไฮไลท์บริเวณเสื้อบ้างก็ได้นะครับ น้ำตาลส้มมันก็คือโทนเดียวกันนั่นแหละ เราก็อาจจะทำ ตรงนั้นตรงนี้หน่อยนะครับ โดยใช้ไม้จิ้มฟันนะ เราจะเห็นว่าตรงเป้ก็จะดูเป็นมิติขึ้นมาแล้ว จากการตัดเส้นนั่นเองนะครับ โอเค สีตรงอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับ เอาละอามาโดของผมก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเอาไปเล่นแล้ว นักเทศผู้ปราบซอมบี้เนี่ย เดินทางไปทั่วนะครับ เขาก็มี character ของเขาในการขี่จักรยานนั่นเอง ลองเอาตัวละครของเรามาเล่นกับกระดาน ดูซิเป็นยังไง ก็เหมาะดีนะ สวยเลย ถ้ามันเรา ดูมี feeling ดูมีแบบความสนุก ในการที่จะเอาตัวละครนี้ หยิบมาเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นไงครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ระบายกันได้ไม่ยากนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันว่าตอนต่อไปจะเป็นตัวอะไร เพื่อนๆก็คงจะเดาออกกันอยู่แล้วนะครับ และนี่คือฉากที่ผมลองทำขึ้นมา เป้ของเขาก็ดูเก่าๆหน่อยนะเห็นไหม เพื่อนๆอาจจะเอาสีจักรยานเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ อืมโอเค ก็ได้เวลาเก็บลงกล่องแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นเบนนั่นเอง เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ